ว่าเข้าใจว่าลูกเป็นพระลูกเองก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระเพราะมีอุปชามีโคโสวดมีพระอันดับแต่บางเอิญมีพระที่ตองอบัตรปราชิกเขเา็ปนั่งเสกเนียงองหรือว่ามีพระที่ตองอบัตรสังฆาดิเศษเขเา็ปนั่งเนีงองอย่างนี้สวยหม,หมดดี เีน่นมปรปราชิกท่เตมบอกว่ามีสี่สิขาบทคืนหนึ่งพิสุเสพมีถุนต้องอาบัตปร,ราชิกค,คำว่าเสพมีถุนธรรมหมายการในร่วมเพศระหว่างชายกับหญิง <c oughs> จะเป็นทวาวันเบาก็ดีเป็นทวาวันหนักก็ดีทวาวันป่าก็ดีทั้งนี้รวมทั้งสัตติระชันด้วยเมื่อร่วมแล้วให้องค์อวัยวะล่วงลำ้ำองค์กำเนิดกับไปเพีงยงแค่มเล็กงาเดียวก็ต้องเปอนอบัติทันที จะต้องปฏิบัติให้ครบทุกสิกขาบทซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะบกพร่องอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมจะพูดข้อวัดปฏิบัติบ,ตบาปรการให้ฟังเป็นระจำวันคือก่อนที่จะพูดถึงวินัย <c oughs> ขอท่านหลงหลายจงเป็นผู้มีความประพฤติร้อมสิบห้าอย่างในจรณะสิบห้า เออหนึ่งศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีลน,นี่หมายถึงว่าต้องปฏิบัติวินัยทุกสิกขาบทเรื่องวินัยนี่คนจะรัดตัวให้มากจะหาทางเลี่ยงไม่จะเกิดเป็นเปรตและเป็นสัตว์นรก <c oughs> สองอินทรียสังวรระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่าสนใจกับอารมณ์ของความชั่ว สามโภชเนมัตตัญญาตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรถือว่ากินเพื่อยังอัตภาพไปเป็นไปไม่ติดในรสอาหารไม่ติดในกลิ่นในสีสีชากริยานุโยกต้องมีการมีสติสัมปชัญญะประกอบความเพียรเพื่อความดีทรงอยู่ในจรนาระ15บารมีสิบอยู่ตลอดเวลาห้าศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าด้วยปัญญาพิจารณาแล้ว โอเคลิมีความละอายถ้าเราจะละเมิดวินัยและธรรมะจงมีความละอายว่าเราเลวเจ็ดอตตปะกลัวผลของความชั่วว่ามันจะเกิดทําให้ผลเดือดมีก็ทําให้เกิดความเดือดร้อนแปดพาหุสัจ,จฟังมากเรียนมากปฏิบัติด,ดีมากเก้ 9, สติเป็นผู้ไม่ลืมตัวอยู่เสมอ สิบระลึกไว้ได้เสมอว่าเรามีข้อวัดปฏิบัติมีวินัยกี่สี่ขาหมดมีธรรมะอะไรที่จะต้องปฏิบัติสิบเอ็ดปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาตามพระธรรมวินัยอยู่เสมอ <c oughs> และปัญญามาพิจารณาใกล้ควรความประพฤติของเราสิบสองปัธรมฌานสิบสามทุติยฌาน,ส,าานสิบสี่จตุติฌานสิบสี่ตติยฌานสิบห้าจาตุติฌาน สิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ขอท่านนักพรตทั้งหลายปฏิบัติให้ได้ให้ครบถ้วนโดยการตั้งใจปฏิบัติจริงไม่ใช่ว่าสักเขา้าแต่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังศาสนาเป็นบันไดก้า 9, วเข้าไปสู่ความประกอบอาชีพแล้วก็จงอย่าลืมคำว่านิพานัาสสชิกิริยายะเอตังกาสาวังกิโตวา ยึ่แปลเป็นเด็วความว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานข้อ,ขอนี้ต้องจำไ้เสมอแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าประกอบวิริราคะอย่าประกอบวิเดโลภะอย่าประกอบวิเดโทสะอย่าประกอบวิโมหะจงละอาการสิ่งทั้งสามรายการนี้ให้สลายตัวไป ท่านจริงจะชื่อว่าเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มาว่ากันถึงพระวินยัยนี่ได้อนุสัตร์แบบรายการที่พระอุปชาบอกย่นย่อมาเป็นนิสัยคือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติสี่และกรณียกิจกิจที่คนจะเว้นสี่พระวินัยนี่ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนทุกสิขาบทอย่างเคร่งครัด อย่าหาทางหลีกอย่าหาทางเลี่ยงและโทษเต็งการละเมิดพระวิน,นัยตัวยอย่างยอ่อๆได้บอกมาแล้วในตอนตอน้นท่านกล่าวไว้ในนาวากวาดว่าปัจจัยเป็นเครื่องอใสเข้ามาประชิดมีสี่อย่างคือนาา 2. หนึ่งเที่ยววินาตสองนุ่งห่มผ้าปางสกุลสามอยู่คนไม้สี่ฉันยาด,ดองในน้ำหมดเนาว แต่ว่าเวลานี้ผ้าบาสกุลมีน้อยชาวบ้านเขาถวายมากก็ไม่เป็นไรอยู่ยาเขามีขายเยอะก็ใช้ตามควรแล้วต่อไปได้บอกว่ากิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอาการณียกิจมีสอย่างคือหนึ่งเสพเมถุนสองลักของเขาสามฆ่าสัตว์สี่พูดพูดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน กิจี่อย่างนี้ท่านบอกว่าบรรพชิตทำไมได้ต้องขาดจากความเป็นิสุขนี่ต่อไปสิกขาบทท่านบอกว่าสิกขาคือกิจที่บรรดาพระที่ต้องศึกษาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาแล้วดำมีอยู่สามอย่างคือศีลสมาธิปัญญาศีลก็หมายถึงว่าการสำรมกายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล ็ได้แก่สีคขาบทที่เรียกว่าวิน,นัยท่านจะต้องครบท้วนทุกสีขาบทจงอย่าคิดว่าอย่างนั้นเล็กน้อยอย่างนี้เล็กน้อยตามที่สอนกันอย่างนี้ไม่เอาที่นี่ไม่ต้องการคนเลวขอปลดเรื่องความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนี่ไม่เอาแต่ฝ่าฝืนเมื่อไรจะถือว่าเป็นลูกใครนะ เมื่อบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์จะมาคัดค้านถ้าจะขับจะไล่จะลงโทษเป็นเรื่องของระ,ระเบียบวินัยพ่อแม่ไม่มีส่วนและขก็ต่อไปถ้าบอกว่ารักษาใจมั่นชื่อว่าสมาธิคือทรงอารมณ์ละจากนิวนรณห้าประการให้จิตเป็นฌานอยู่เป็นปกติสำหรับ ปัญญาท่านบอกว่าการรอบรู้ในขันห้าคือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาแสงขานวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์เราไม่ติดอยู่ในกายเราไม่ติดอยู่ในกายอื่นไม่ติดอยู่ในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอันนี้ชื่อว่าเป็นเป็นปัญญาเป็นกิจที่พระจะต้องศึกษาพระจะต้องทํากันเป็นปกติ ในข้อต่อไปท่ากล่าวว่าโทษที่เกิดจากความละเมิดที่ข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามเรียกว่าอาบัติอาบัติก็คือความชั่วท่านละเมิดมาไรท่านก็ชั่วเหมือนนั้นสิขาบทใดก็สิขาบทอันนั้นแหละแต่และสิขาบทย่อมมีโทษสําหรับท่านอยู่เสมออาบัตินั้นมีชื่ออยู่เจ็ดอย่างคือประราชิกหนึ่งสังคาดิเศษหนึ่ง ทนในใจหนึ่งปาจิตตีหนึ่งปาจิเทสนิยะหนึ่งทุกกฎหนึ่งทุกภาสิหนึ่งแต่และอย่างของสิขาบทก็เป็นโทษต้องลงนรกแล้วก็เป็นเปรตเหมือนกันนี่คำอธิบายของท่านว่าปาร,ราชิกนั้นพิสุต้ตองคนแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสุทนเลยปวดอีกใหม่ก็ไม่ขึ้นเมื่อเป็นบัปาร,ราชิกแล้วไปบทใหม่ก็ไม่เป็นพระ เข้าไปร่วมสังกกรรมทุกอย่างสังกกรรมเขาเสียหมดการบวชพระก็ไม่เป็นพระนี่สังฆาดีเศษนั้นต้องเข้าแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นได้กรรมปริวาตกรรมก็อย่าอยู่เสลยดีกว่าไม่ให้มันเป็นเสลยราชิกเราก็ไม่เป็นสังฆารดีเศษเราก็ไม่เป็นแต่ขืนเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็หมายถึงว่าต้องร้งนรก ท่านบอกวอีกห้าอย่างนั้นเมื่อต้องเขาแล้วแสดงต่อหน้าสง์หรือคณะพระพิสูรรูปใดรูปหนึ่งก็คุณได้อันนี้ไม่จริงคำว่าพ้นนี่ไม่จริงเป็นแต่เพียงยับยั้งดูตัวอย่างภาษาบาลีที่แสดงอวตว่านับปุณน,นวังกิตสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกนับปุณน,นวังพาดิสามิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีก นาปูนีวังจินตยสามิเข้าไปเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกแล้วการที่พวกท่านนนั้หลายสดงอบัตัดมาทำใหม่หรือเปล่าถ้าทำใหม่ก็เรียกว่ายัางสร้างความเลวอยู่ตอนนี้ส่วนที่ทำไปแล้วจะถือว่าแสดงพ้นมันก็ไม่ได้ตัวอย่างเทผมพูดไว้ว่าวันนี้เราขโมยของชาวบ,บ้านเขาแต่วันพรุ่งนี้เราเห็นว่าการขโมยเป็นของไม่ดี มันมีโทษแล้วก็เลิกเป็นคนขโมยเสียได้โทษที่เราขโมยแล้ววันนี้มันพ้นเงื่อมือกฎหมายไหมนั่นก็ยังต้องผิดตามตัวบทกฎหมายที่เขาวางไว้เพื่อลงโทษเรื่องพระวินัยก็เหมือนกันทุกสี่ขาบทที่บอกว่าแสแดงแล้วก็พ้นนั้นไม่ใช่แสแดงแล้วพ้นเป็นการยับยั้งตัวเองที่ชั่วมันก็ชั่วแล้วนรกเปิดคอยเราอยู่แล้ว ความเป็นเปรตก็เปิดคอยเราอยู่แล้วตามที่นิท้องนิทานตัวอย่างตามที่บอกมาเนื้อการที่วิสุทธิ์จะต้องอบับตั้นต่มีหกอย่างคือหนึ่งต้องด้วยไม่ละอายหนึ่งนีหมายความมารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นอบัตนแต่เราก็น่าด้านพอใจด้านพอไม่มีความละอายก็ลาละเมิดนี่ก็ต้องด้วยไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นอบัตนหนึ่ง นี่จงอย่าลืมว่าแม้แต่บวชเขามาหนึ่งนาทีท่านถือว่าต้องรู้พระพวินัยเหมือนกับคนในประเทศทั้งหมดที่ไม่เคยเรียนกฎหมายเขาก็ถือว่ารู้กฎหมายถ้าทําผิดแล้วก็มีโทษนี่ะว่าท่านจะบอกว่าผมไม่รู้เพราะเป็นอบัติ»อันนี้ให้อาภัยไม่ได้เพราะว่าตาวินัยบังคับไปแล้วว่าต้องเป็นแล้วก็ต้องถูกลงโทษ ้าขืนใช้แบบนี้อีกก็จะถูกไล่ไปอย่างพระที่มาจากนครสวรรค์มีลีลาอ้างว่าไม่รู้บ้างอ้างว่าไม่มีบ้างทั้งๆทงี่เป็นคำสั่งคนอื่นเขาไปเขาไปกันหมดแต่อันนั้นมีลีลาหนักก็เลยต้องบังคับให้ไปนี่ต้องด้วยสงสัยแล้วขืนทำความจริงอาจสจิ่งนั้นอาจจะไม่เป็นอบัติแต่ว่าสงสัยว่านี่มันจะเป็นแลอไม่เป็น สมมติว่าของให้กเราจะฉันต้องรับไปเคนงก่อนแต่บางทีเขาไปเคนยไมแล้วลืมไปไม่ลืมไปมาสงสัยอน,นีี้ไปเคนแล้วหรือยังเนาะมันก็ไม่เลยไม่แน่ใจตัดสินใจไปเคนแล้วหรือยังก็ช่างเอาน,น่คิดว่ขคาถ่ายคงจะไปะเคนแล้วก็เลยฉันอันนี้ก็เลยต้องอบัตรเพราะสงสัยฉะนั้นบอกว่าต้องด้วยสําคัญว่าควรในของที่ไม่ควรหนึ่ง ในของที่ไม่ควรจะทําไม่ควรจะประพฤติไปทําเขาอันนี้ต้องอะบัตก็ถูกต้องแล้วต้องว่าสมต้องด้วยสําคัญว่าไม่ควรในของนี่ควรหนึ่งแต่ความจริงของในควรทําได้ไม่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัยตัวสงสัยคิดว่าไม่ควรแต่ขืนทําก็เลยต้องเพราะการสงสัยข้อนี้อีกราการหนึ่งต้องได้ลืมสตินี่คําว่าลืมคําว่าเผลอไม่มีในพระ ถ้าว่าท่านมีเจรณะสิบห้าครบถ้วนท่านมีบารมีสิบครบถ้วนท่านมีที่บ่ายครบถ้วนท่านมีพรมิหารสี่ครบถ้วนแล้วเรื่องอบัตทั้งหลายทั้งหมดนี้มันจะมีได้ยังไงข้อว่าสีและสมถทาเราถึงพร้อมวยศีลก็หมายเึ่ว่าเรามีสิขาบททุกสิขาบทครบถ้วนน,นอะไรมันจะมีขาดเรื่องศีน ท่านว่าต่อไปว่าข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามซึ่งยกขึ้นเป็นสี่ขาบทที่มาในพระปาฏิโมกข์หนึง่งไม่ได้มาในพระปาฏิโมกข์หนึง่งที่มาในพระปาฏิโมกข์ก็ดูที่เรากําลังศึกษากันอยู่ที่ไม่ได้มาในพระปาฏิโมกข์ท่านเรียกว่าพิสมาจารย์เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เป็นการเกี่ยวกับจริยาเลมัญญาอันนั้นละเมิดเข้าก็เป็นอบัตมีโทษเหมือนกัน สิขาบทที่มาในพระปฏิโมกคือประราชิกสี่สังคาดิเศษทิบสามอานิยตสองนิสสกีปาจิตีสามสิบปาจิตีเก้าสิบสองปฏิเทสนิย 4, สี่เซคิววัตเจ็ดิบห้ารวมเป็นสองร้อยยี่สิบนับทั้งที่อันแอรนับทั้งอธิกรณะสมถาะาด้วยเป็นสองรอยี่สิบเจ็ดนี่มาว่ากันตั้งตัวสิขาบท ประราชิกนี่แปลวะ่าผู้พายใครต้องเทาแล้วต้องขาดจากความเป็นพิสูจทันทีถึงแม้ว่าจะไปบวชใหม่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพระเนื่อท่านที่ต้องประราชิกแล้วไปร่วมอุมโบสถส,สังกรรมสังกรรมเขาก็เสียไปรับกรถิงสังกรรมในการะถิงก็เสียถ้าไปบวชพระสังกรรมในการบวชพระก็เสียเข้า,ขาในพานสังกรรมในพานาก็เสีย ก็สำคัญนี้เข้าไปบวชพระพระของเขาไม่เป็นพระกลายเป็นเนนไปแล้วก็พระพวกนั้นไปกินกับพระไปนอนกับพระโมย่างนี้ลงนรกเป็นแถวมีดามันดาที่ลูกบวชเข้ามาก็ชื่อว่าลงทุนซื้อนรกเพราะว่าเข้าใจว่าลูกเป็นพระลูกเองก็เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระเพราะมีอุปชามีโค้สวดมีพระอันดับ แต่บางเอิญมีพระที่ต้องอบัตประราชิกเ็เ็นนั่งสักหนึ่งองหรือว่ามีพระที่ต้องอบัดสังฆาดิเศกเขเ็นนั่งหนึ่งองอย่างนี้สวยหม,หมดดีนี่สำหรับประราชิก่านบอกว่ามีสี่สิครับหมคืนหนึ่งพิสุเสพมีถุนต้องอบัตประราชิกคําว่าเสพมีถุนธรรมหมายการในร่วมเพศระหว่างชายกับหญิง <c oughs> จะเป็นทวารเบาก็ดีเป็นทวารหนักก็ดีทวารปากก็ดีทั้งนี้รวมทั้งสัตว์ที่ฉันด้วยเมื่อร่วมแล้วให้องค์อวัยวะล่วงล้ำองค์กำเนิดกระไปรเพียงแค่มเมล็กงาเดียวก็ต้องเป็นอัมบัตทันทีสองเบสุเถ้าอของที่เจ้าของไม่ให้ได้ราคาตั้งแต่ห้ามาศขึ้นไปต้องอบัตประราชิกของที่เขาไม่ให้ไม่ได้รับอนุญาตถือด้วอาการแห่งขงโมย จงอย่ายใช้คำว่าวิสาสะถ้าเราจะเลวแบบนั้นไม่ได้ในเมื่อยังไม่รับอนุญาตจะใช้คำว่าวิสาสะจะของจะยินดีนั้นไม่ได้ผมไม่ให้อภัยในข้อนี้เขามักจะสอนกันว่าถ้ารู้จักกันแล้วก็ถือวิสาสะในฐานะที่ชอบพอกันอันนี้ไม่ใช่เลวมาก <c oughs> เป็นอันว่าอย่าของเขาไม่ให้ย่าเป็นของส่วนบุคคลก็ตามเป็นของส่วนกลางก็ตาม ถ้าของส่วนกลางต้องรับอนุญาตจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาควบคุมก่อนถ้าเขินไปทำเข้าต้องอบัตรตามนี้ห้ามาศกเท่ากับราคาหนึ่งสลึงแต่ผมว่าจะว่าตำาหน่งสลึงใน้ครึ่งสตางเถ้าว่าท่านมีเจตนาไปขโมยสินห้ามันไม่มีแล้วแล้วสินสองอี่สิบเจ็จะมีได้ยังไง นี่มัไม่ต้องมาตั้งราคาห้ามาศกแม้แต่ขี้บุรีนิดหนึ่งถ้าทราบว่าท่านขโมยผมก็จยกขอให้ท่านออกจากเขตของ้ากาสาวพัฒทันทีเมื่อคนเลวๆนักบทเร็เวๆอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระศาสนาในเรื่องเกี่ยวกับของเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยพระขาดจะความเป็นพระกันสมากเพราะราชิกทุกสิขาบท สิข้บทที่สําคัญที่สุดก็เรื่องกเกี่ยวกับการเงินแต่ของที่เขาไม่ให้เนี่ยสิ่ข้บทที่สองพลากัะมามากเรื่องข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับคนข้อที่สามเกี่ยวกับการฆ่าคนข้อที่สี่เกี่ยวกับการโอ้อดอันนี้ทํายากและเมื่อ,อยากเพราะเกรงว่าเขาจะไม่เชื่อถ้ารู้ว่าเขาไม่เชื่อไปทําเข้ามันก็เดือดร้อน ตอนนี้มา,า,าสิขาบทข้อที่สามพรสุแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องประราชิกข้อนี้ต้องมีเจตนาเป็นการแกล้ง,งถ้าให้เขาต้องตายไปถ้าไม่มีเจตนาสมมติว่าฆ่าสกเข้ามาบังเอิญพระท่านมีปืนปืนนี้ถ้าใครถือไว้ถือว่าเปลนนามาตยังไม่ถึงว่าปรับอาบัติแน่นอนอนามาตแปลว่าไม่ควรจับ แล้วความจําเป็นมันเกิดขึ้นใครก็ปืนมาวางไว้ฆ่าศิกร์แต่ผู้ร้ายจะกามาฆ่าท่านท่านหยิบขึ้นไปยิงตั้งใจจะย,ยับยัง้งตั้งใจจะย,ยิงขายิงแขนยิงขูไม่มีเจตนาจะฆ่าให้ตายบังเอิญไปถูกตายเขา้าไม่ต้องอบัติราชิกอันนี้ผมขอว่าไว้สันส้นๆนี่สำหรับที่ข้าบทข้อดีสี่การอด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 ตริมนุษยธรรม คือทำมันยิ่งที่ไม่มีในตนต้องบัตประชิกหมายความว่าเราไม่ได้ฌานเข้าใจว่าได้ฌานเราไม่ได้เป็นพระอริยเจา้าคิดว่าเป็นพระอริยเจา้าหรือไม่ได้เป็นถ้าไม่ได้คิดอดเขาคิดว่าการอดเนี่ยมันจะมีลาบสการะมากเขาจะได้มีความเคารพนับถือมากอด,ด้ดยเจตนายอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นบัตประชิก อันนี้มาสังฆาดีเศษทิบสามสังฆาดีเศษนี้ต้องพันแล้วต้องอยู่ปฏิวัตกรรมจึงจะพ้นผมขอร้องว่าทุกท่านอย่าเป็นมันเลยอาบัตเสื้อ <c oughs> ขืนพร้อมที่จะเป็นอาบัติก็แสดงว่าท่านไม่ใช่พระพระแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับจาณะสิบห้าเรามีครบเราจะไปกลัวอะไรกับเรื่องอาบัติ ศีลเราสมสถะเราถึงพร้อมในศีลสิขาบททุติขาบทเราปฏิบัติได้ครบมันก็ไม่มีอบัติบารมีสิบถ้าเรามีไว้ครบอบัติมันก็ไม่มีแล้วก็สังสังโยชนสิบขอโทษไม่ใช่สังโยชนเรามีหารสี่ถ้าเรามีอบัติมันก็ไม่มีอิติบาทสี่ถ้ามีครบไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักใจคำว่าหนักไม่มี นี่สำหรับสังคาดีเศทนี่มีสิบสามข้อทำว่าว่าอย่างนี้คือหนึ่งพีสุกแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนต้องสังคาดีเศตต้องมีเจตนาแกล้งให้มันเคลื่อนถ้าไม่มีเจตนาแกล้งให้เคลื่อนมันเสียดสีกับผ้าเคลื่อนเองอันนี้เป็นเรื่องของมันสองบีสุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังคาดีเสตนี่หมายความว่าต้องมีความกำหนัดอยู่นะ ถ้าไม่มีความกำน,นัดอยู่ไปชนกันเข้าจับโดยไม่มีการตั้งใจไม่มีความกำน,นัดไม่ต้องอาบาดสิขาหมดนี้ทั้งนี้ก็ต้องคิดว่าถ้าบาังเอิญอยู่กันคนเดียวมีสตรีบางคนแกนถึงกับจะตายชักดิ่งชักงอเมีอันตรายถ้าไม่ช่วยแกตายแล้วก็มันจำเป็นจะต้องจับก็จับได้แต่ว่าอย่ามีจิตกำน,นัดก็แล้วกัน <c oughs> ถ้าหากว่าไม่จำปเป็นมันก็ไม่ควรทาอย่างนั้นเพราะโลกเขาจะติดเตียนก็ดีสามบิสุมีความกําหนัดอยู่พูดเกี่ยวหญิงต่อสังฆาดิเศษรักอยากให้เขารักพูดเกี่ยวยกมือทําท่าเกี่ยวเขียนหนังจดหมายเกี่ยวสแสดงนี้มีเกี่ยวมีโทษเท่ากันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นบัตรเหมือนกัน สี่พิสุ์มีความกำหนัดอยู่พูดลอยห,หญิงบำเรอโดนต้นเดกามต้องสังขาดิเศษนี่ยังไม่ได้บำเรอนะเป็นเพียงล่อพูดล่อให้บำเรอต้องสังขาดิเศษบอกว่านี่ขอฉันจับนิดสิฉันเบลคองหน่อยสิอะไรก็ตามตามลีลาของขรวัตพูดในเขาบำเรอแต่ยังยังไม่ถึงกับบำเรอแก่พูดเอาเขาแล้ว ข้อที่ห้าวิสุทธ์ชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาดิเสรนี่คนที่เขายังไม่ได้เป็นสามีเป็นพันยากันถ้าเราไปทำอย่างนั้นเป็นการชักสื่อต้องสังฆาดิเสรแต่ว่าถ้าสามีพันยากันเขาแตกแล้วกันเขาแตกกลาวกันไปช่วยพูดให้เขาดีกันกลับคืนมาสู่อ้อมอ,อกเส้นกันแลกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นเมตตาไม่ต้องสังขารดีเสียตามสิขาบทนี้หกพิสูจน์สร้งคุณดีที่ต้องก่อระบบในปูนแล,ด,นแลดินซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของจำจะต้องจำเพาะเป็นที่อยู่ของตนต้องทำโดยประมาณคือโดยยาวเพียงสิบสองคืบพระสุคตโดยกว้างเพียงแค่เจ็ดคืบแล้วก็ยาวยาวสิบสองศอก วกว้างเจ็ดศอกวัดในรูปไหนและต,ต,ต้องให้สงสาต้องให้สงสแสดงที่ให้ก่อนถ้าไม่สงสแสดงที่ให้ก็ดีทาให้เปินประมาณก็ดีต้องสังฆาดิเศนี่หมายความว่าเป็นที่อยู่เฉพาะไม่เหมือนกับที่พวกเราทำกันที่พวกเราทำกันนี่ทำเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ไม่ต้องโดยสิขาบทนี้เจ็ด ถ้าที่อยู่ซึ่งจะสร้างนั้นมีทายกเป็นเจ้าของทำให้เกินประมาณนั้นได้คือจะทายกอนุญาตแต่ต้องให้สงแสดงที่ก่อนถ้าสงไม่แสดงที่ก่อนต้องสังขาริเศษหมายความว่าสงรับรองครข้นขึ้นสังกัดตน,นเองในการแสดงที่นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแปดวิคุสุกรธ แกล้งโจทย์พิสูจอื่นด้วยบัตรประรชิกไม่มีโมลต้องสังคาดิเสนนี่พวกเราเราก็เคยโดนกันมาแล้วนะนระมัดระวังให้ดีจะไม่พูดพล่อยๆเขาถ้าสงสัยอย่าเพิ่งพูดต้องจับให้มันคันในตายให้มันแน่นอนจริงยพูดแต่การโจทย์ลอยการบอกอับด์ช่วยยาบแกก็ไม่สูอื่นแกคราวาสก็ต้องเปน็นอับัต้องระวังให้ดี เก้าพิสุกรเครืองแกล้งหาเล่โจทย์พิสุอื่นด้วยบัตรประราชิตต้องสังคาดิเศษ <c oughs> อันนี้เขาไม่ได้เป็นอนบัตรแต่แกล้งหาเรื่องซะเขาจะได้มีโทษตามนั้นแทนนี้เขาจะมีโทษแทนนี้เขาจะเสียชื่อเสียงให้เราเองกับมีโทษสิบสิกพิสุภาคเปลี่ยนเพื่อดำลายสรงให้แตกกัน พิสุอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมคือแนะนำไปชมร้อมกันให้ละข้อประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษนี่หมายก็อายุให้เขาแตกกันอยุให้รำทำให้รัวก็พอเข้าใจนะสิบเอ็ดปีสูประพฤติตามพิสุผู้ทำลายสงนั้นพีสุอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่พุฤตันถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษ นี่ตามเขาก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าอธิบายเสียเวลาปเปล่าสิบสองพิสุว่ายากสอนยากพิสุอื่นห้าไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อเจละข้อดีระพตชนั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาดิเศษก็ไม่ยากนะสิบสามพสุปุถุสลายแต่กูลคือรบจบกระหัตการรบจบกระหัตก็ถือว่าทำลายแต่กูลปุถุสลายแต่กูลของพระพุทธเจ้า สงขับไล่เสียจากวัดกลับว่าติเตียนสงพิสูอื่นห้ามไม่ฟังสงสวดกรรมเพื่อละข้อไปพุทินั้นท่าไม่ละต้องสังขาดีเสษคํคำว่า,าสวดกรรมก็หมายถึงว่าไปชมพร้อมเพียงกันอ่าแล้วก็ชี้แจงให้ทราบตอนนี้สำหรับบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องรักษาสิขาหมทุกเศขาบทอยู่ในวงแคบ ขอได้โปรด่าหาทางหลีก่าหาทางเลี่ยงอย่านีครูบาอาจารย์ทั้งหลายมักจะชอบสอนกันว่าทําอย่างนั้นพ้นทําอย่างนี้พ้นทําอย่างนี้ไม่มีโทษทงอย่างนั้นไม่มีโทษถ้ามีอารมณ์จิตอย่างนั้นแล้วก็อย่ามานั่งบวชเป็นพระทําไมเราก็ไปเป็นฆราวาสจะดีกว่าเราสําหรับวันนี้การแนะนําในเรื่องขบวนในก็ขอยุติิวตเพียเตรานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาเพื่อนสาธร,รมิกะาทาั้งหลายสวัสดีขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่างเผยแผ่ธรรมะสวัสดีครับ